あいうえおかししたかきくけこなにもさしすせソフトクリームゴゾラップでいこう。ショートケーキふわり、キャンディーペロペロ。
อ่าสวัสดีกันค่ะผู้ท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันนะ เราจะมา เรียนเรื่องการวาดรอยย่นของกางเกง เพราะว่าทางเราเองก็ติดขัดเรื่องนี้เหมือนกัน แต่วันนี้มีแขกพิเศษมาด้วยนะ แหมอยากรู้ไหมว่าใคร อยากรู้ไหมว่าใครอะขอเสียงออร์แกนหน่อยค่ะ แอดออร์แกนนะ
สวัสดี สวัสดีครับผมโปรแกรมครับ
อายุเท่าไหร่เอ้ยผิด
เออสิบสี่ครับ
เราอายุด้วยกันลืม
อืม
เฮ้ยเราอยู่มาด้วยกันได้ยังไงเนี่ย ลืมเลย
นั่นสิ
อ่ะเดี๋ยวจะเริ่ม อันนี้ การวาดรอยย่นของกางเกงยีนมันก็ อืมไอ้ อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในรูปนะ แต่ออร์แกนไม่เห็นนะ ค่อยไปเห็นกันในคลิป อืม อะไรจะมาเริ่ม
โอเคเดี๋ยวเราจะ
ลงสีกันแล้ว
เดี๋ยวลงสี
เออกาง กางเกงตัวแรกอ่ะอยากออร์แกนอยากได้สีอะไรฮะ
สี สีสีแดงแรงเวอร์ครับ
โอ้แจ๊ดเลย ผมนี่ออกเสียงนี่เลยนะ
เป็นสี
เอาแจ๊ดแจ๊ดนะฮะ
แน่นอนครับ
กางเกงสีแดง ขวัญใจวัยรุ่นเลยนะ
กางเกงแดงเสื้อเขียวนี่แบบ
เฮ้ยโอ้ไม่เอานี่แหละอ่าอะไร
เด็ก
ซูเปอร์แมนอะกางเกงในสีแดงเลยแจ๊ดค่ะ
อ่าฮะ แจ๊ดแจ๊ดนี่ใช่ดาราใช่ไหมครับ
เฮ้ย รู้ได้ไง โหนี่ถูกเลยเนี่ยอ่ะ อะไรเออเออคุณออร์แกนคิดว่า รอยโยนนี่มีส่วนตรงไหนมั่งฮะ
ก็คงจะเป็นตรง เป้ากางเกงนิดนึง แล้วก็ตรงเข่าแล้วก็
อืมเปิดกางเกง เรื่องข้าว
ใช่
แล้วคิดว่าผู้ชายมีเยอะไหม
แล้วก็ตรง อืม
ป้าป้าป้าสอนเลยเดี๋ยวพากันไปไกลแล้ว
ออกนอกจักรวาลแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามาสอนหรือว่ามาหาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ มันจะเป็นเรื่องไม่ดีต่อ
แล้วก็ตรงปลาย ตรงปลายขากางเกงเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังจะระบายกางเกงเอ็ระบายกางเกงแล้วนะ
ทางนี้ฝนเอานะครับสีไม่นิยมลง
แหมงานอดิเรกเลยแล้ว
อือหือ
แล้วปกติเวลาวาดกางเกง ออร์แกนเคยระบายสีกางเกงเป็น แบบว่ายังไงดีอ่ะ
ยังไง
ส่งรูปมาให้ดูหน่อย <laughs> ล้อเล่น
อืม ส่วนใหญ่ไม่ค่อยวาดกางเกงสักเท่าไหร่
ปกติเป็นกระโปรง
เพราะส่วนใหญ่วาดตก
อ่าปกติเห็นวาดผู้ชายยิ่งโดยเซบาสเตียนนะเห็นวาดอยู่ ไม่ถูกเปล่า
แน่นอนครับ ประเด็นคือ
คน
เป็นคนที่ อ่อน skill ในการวาดเต็มตัวมาก
วาดผู้ชายหรือว่าผู้หญิง
ถ้าเป็นผู้ชายเต็มตัวไม่ต้องมาหวังเลยครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเต็มตัวก็พอจะหวังได้อยู่
รู้สึกว่าชอบเม้นปากนะเนี่ย <laughs> ไปถึงเรานะ
อ๋อ ไม่เป็นไรทางนี้ก็เช่นกัน
อันนี้ ที่เราเม้นปากนี่คือน้ำลายไหลนะ ผมรู้ว่าแกยังกินขนมย่อดูอยู่
อย่ารู้ทัน
ตกลงกินอะไรอะบอกมาก่อน
กายศาสตร์ครับ
<laughs> กายศาสตร์ ใครที่เคยกินก็อืม ขอให้โชคดีนะนะ <laughs> คนที่ไม่
ลองลอง
คนที่ไม่ คนที่ไม่ได้ชอบพวกแบบว่าอย่างเงี้ย ไม่ได้ชอบนะแต่ว่าว่าน้ำลายมันไหลเนี่ย ชอบขนมมันล่อ
โอเค
<laughs> ทำไมทำร้ายจิตใจคนคน
ที่ว่า
เรียนอย่างนี้เนี่ย เขวิเศษ
โอ้อุ้ย กระดานกระดานร่วงนิดหน่อยครับ
กระดาษร่วง เออมีรอยย่นตรงนี้ก็ดีนะแต่ปกติมันไม่ค่อยมีนะ
เดี๋ยวจะส่งตัวอย่างไปให้นะ
อุ้ยวันนี้มีตัวอย่างด้วยนะตบมือครับตบมือ
ทาง Messenger ตบหัวเลยครับ
เฮ้ยอย่าตบหัวเรา <laughs> ใจเย็น เฮ้ยเสียงตื้นๆขึ้นมา ดูว่าส่งรูป
แปะ เรียบร้อย
ไหนครับรอรอดูรอดูก่อน มาชมภาพอัน
มาก
อ้ามาแล้ว เอื้อ เอา รูปหาย อันรูปมาแล้ว รอเครื่องแป๊บนะอ่ารอก่อนรอก่อนกางเกงครับออร์แกนเฮ้ยเดี๋ยวเซนเซอร์ เซนเซอร์เฟซไหม เซนเซอร์เฟซไหม เออออร์แกนจะเซนเซอร์เฟซไหมอย่าหนูเซนให้
จะ ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับจะประจานก็เอาตามใจเลย
แบบ เป็นพันธมิตรครับ ใครที่เห็นก็แอดได้เลยนะครับมีอะไรสอบถามได้ครับในเพจดีไม่มีใครถามเลยสักคนเฟซจะมีไหม
มีคนแอดมานี่แบบ
นี่ครับละนี่คือกางเกงที่ออร์แกนวาดนะฮะนี่คือลายส่วนถือว่าถูกเป๊ะเลยหนูอยากรู้ข้างบนตรงนี้มันคืออะไร ตรงเนี้ยส่วน
มันคือก้อนเนื้อ
ข้างบนก็ก็เนื้อ หน้าอกใช่ไหมหรือว่า โอ้สาระมีมากอะ
หน้าอกครับ คงจะไม่
นมนี่เต็มหน้าเลยโดนตบ เอาอะไรขึ้นมา กดท่าบวกเลย มาสอนแล้วไปไกลแล้วเนี่ย พวกเรานี่พาสอนกันเรื่องอะไร
ดาวเนปจูน เรื่องการวาดหน้าอก
หน้าอกหนูสอนไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลง
ตลอด
ไอ้แค่สอนแรงเงาหน้าอกแต่ไม่ได้สอนว่าออแกจะมาสอนไหม
เอ้ยหน้าอกเราเราผู้เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญเลยใครก็เชี่ยวชาญอย่าว่าอะไรรุ่นน้องหนูก็เชี่ยวชาญเหมือนกัน ว่าทีนี้กระอาดเลือดเลยอะ
แน่นอน
มันใหญ่จริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมทำร้ายจิตใจกันอย่างนี้ไม่เข้าใจเลย ตอนนี้ออร์แกนนอกจากเอาขนมมาล่อยังเอาหน้าอกมาล่อหนูอีกด้วย เป็นผู้หญิงนะ คนหญิงก็ชอบดูวายเหมือนกันนะแต่ว่า ถ้าถามว่าเป็นคนที่ติดผู้หญิงไหมติดเหมือนกัน
นมนี่ก็ดูเหมือนกัน
โอเคผมคุยเรื่องอะไรกัน
แน่นอนว่าเราน้อยผู้หญิงทุกวัน
ท่านเคยคิดไหม อ่ากางเกงตัวที่หนึ่งเสร็จไปแล้วหนึ่งลายนี่ครับเป็นแบบนี้เดี๋ยวคราวหน้าจะส่งมาให้ดู
ลงลงสีเป็นไงบ้างวะนะ
โอ้เด็กแจ้แล้วแต่ตอนนี้หนูจะไม่เอ่อคลิปหน้าจอไปให้ดูแล้วหนูจะให้ท่านไปดูใน YouTube เท่านั้น <laughs> อันนี้ไม่เปิดเผยให้ค่ะ
โอเค
<laughs> จะเอาไว้ท่านรู้นะว่าโอ้เรานี่วาดสวยโคตรค่ะ อันนี้มโน <laughs> เขาเรียกว่าแบบว่าเหมือน <laughs> น้ำลายไหลอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้ยังกินขนมอยู่ไหมฮะ ท้องนี่ร้องแล้วเนี่ย
แต่ก็ แน่นอนอยู่ครับ
วันใดที่เราอาจได้เจอกันหนูขอจิกขนมสัก <laughs>
ไม่นะ
ทำไม อ่ะกางเกงตัวที่สองเอาสีอะไรฮะ
เราจิต กระโดด เตะ อืม สีอะไรดีวะ
ปางยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุ๊บ
สีอะไรดีวะคืออะไร บอกยิงฉุบกับตัวเองครับ
เออ เราก็เคยเป่าแล้วสุดท้ายก็เลือกไม่ได้เป่ากับใคร
โอเคฮะงั้นก็
มีสองมือเป่าปุ๊บ สีอะไรคะ
ก็ให้เลือกระหว่างสีส้มกับสีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงินดีกว่าสีแดงมีแล้วสีส้มมันคล้ายกัน
โอเคโอเค
สีน้ำเงินสีน้ำเงินเอาสีน้ำเงินออกออกสีกางเกงยีนดูแล้วกัน นี่
เออ
สีคล้ายๆลูฟี่เลยกางเกงลูฟี่อ่ะ โอ้ย ตอนนี้ แสบท้อง หิว
เดี๋ยวเราส่งส่งกำลังใจไปให้ท้องไม่หรอก
ขอร้องอย่าส่งขนมมา อย่าส่งขนมมานะอย่า หนูยิ่ง ตอนนี้คนรอขนมรอไม่ใช่ อย่าตื้อดึงขึ้นมานะอย่า
ใจเย็นๆนะ
ตอนนี้หนูนี่แบบนั่งนั่งมองอยู่แล้วกำลังลุ้นเลยว่าถ้าส่งขึ้นมาจะเป็นยังไงนะ
โอเค
ได้ยินเสียงถุงขนมด้วย โอ้ยอย่าไปหยิบขนมปังในตู้เย็นมา
ไม่ได้ถูก
โอ้ยเสียงตื้อดึง ส่งมา ส่งมาเหรอ
อ่า
ไม่ได้ส่งมาได้ว่าดีเสียงตื้อดึงขึ้นมันตกใจ ไม่ส่งมาจริงใช่ไหม
ไม่รู้
นี่ไม่รู้ด้วยนะแต่เสียงนี่ออกมากเลย ไม่รู้เนาะ ตอนนี้หนูจะไม่เปิด ไม่ไม่เปิดในแชท พี่ออกจะไม่เปิดในแชทในออร์แกน ท่านออร์แกนนะ ตอนนี้ท้องมันร้องละ
ไม่ เรียกหรอก
มีมีแขกพิเศษมาแต่รู้สึกเหมือนเอามาทำร้ายจิตใจคนว่าสักนิดนึง
ไม่นิดมั้ง
ใช่ตอนนี้แสบท้องไปทั่วแล้วเนี่ย หิว ไม่มีแรงจะสอนแล้วเนี่ย โอ้เสียงตื้อดึงเสียงตื้อดึงขึ้นมา หมายความว่ายังไงนี่ บอกหนูมาที
เปล่าเปล่าเราไม่ได้ส่ง
ด้วยความอยากรู้อยากเห็นขอเปิดแป๊บนึงโอ้ ถั่ว ของโปรดดูด้วยโอ้ย ร้องโวยเนี่ย ทำไมถึงทำกันอย่างนี้ครับ เขาน่าส่งมาทางไปรษณีย์บ้างก็ดีนะ
โอเคครับ อืมเดี๋ยว
บอกว่าส่ง
พอไปถึงบ้านท่านจะได้พบกับเกสรที่ขึ้นรา สีส้มนี่เถือกเลย
เรา เหมือนส่งมาแล้วเสียฟรี
อืม ไม่เป็นไรเราเราส่งของไม่ดีไปอยู่แล้ว ผิดผิด
เปล่าคงต้องเรียกว่าออร์แกนส่งของได้ดีที่สุดในอันดับหนึ่งเลยนะ
แน่นอนครับ
ส่งแล้วนี
ต้องเอาหมกไว้ในบ้าน่ไว้สักสามวัน หมกหมกให้ขึ้นราก่อนแล้วค่อยส่งไป
เออใครที่แบบว่าเหมือนสั่งสินค้าจากออร์แกนนะกรุณาอย่าไปสั่งเด็ดขาดเลย ยิ่งโดยเฉพาะขนม
สั่งสินค้าที่ดีค่าสั่ง
ยิ่งโดยเฉพาะขนมอย่าไปสั่งเลยหรือว่ามีแค่เราคนเดียวที่สั่ง เอ๊กางเกงตัวที่สองใกล้เสร็จละ อ่าถามก่อนกางเกงตัวที่สามเอาสีอะไรฮะ เอาสีที่ชอบอะ
สีตามใจท่านครับ
สีตามใจ
สีที่ชอบเหรอ
สีลุ้ง
สีที่ชอบมันเอาไปแล้ว
ตามใจเลย
อ่านั่นแหละสีรุ้ง
แล้วอะไรไม่เอา
อืมมัน กางเกง
สีลุ้ง
กางเกงนี่เฟบูลัสมาก
โอ้ทุกคนจะจาเลอะเวอร์กางเกงสีลุ้ง ใครที่เป็นโปรดิวเซอร์เออลองเอาไปออกแบบดูก็แนวเหมือนกันนะ
เอาสี ใครใครนี่ใส่มาตลาดนี่แบบมุงดูกันใหญ่
เขาบอกว่าเจิดจรัสมากเลยไงแบบโอ้สีลุ้ง ลุ้งเจิดจรัส
เยี่ยมครับ
อ่ะตกลงสีอะไรฮะ
โอเคเข้าเรื่องเข้าเรื่องกัน
สีลุ้งสีลุ้งไม่เอานะสีอะไร
เอาสีที่ท่านชอบดีกว่าเพราะว่าสีแดง
ผิด
ข้าพเจ้าชอบนะครับ
อ้าว อ่ะสีที่เราชอบสีชมพู ชอบสีชมพู
อืมเอาเลยเอาเลย
ล้อเล่นนะ มีสีแดงสีเงิน เอา
งั้นต้องมีสีเหลือง
ที่เหลือ
แม่สี
อ๋อแม่สีโอเค แม่สี นี่เลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อจริงตกใจแป๊บนึง สีเหลืองแม่สีเลยนะ โอ้ย แสบท้องอะ
แป๊บหนึ่งครับปากไม่ว่าง
อู้ย ตอนนี้แทบจะจารึกออร์แกนไว้ในความทรงจำเลย
ความทรงจำที่แสนดี
แสนโหดร้ายตอนเนี้ยท้องแสบไปทั่วแล้วเนี่ย โอ้ จะขอเวลาสักครู่ไปหยิบขนมปังในตู้เย็นก่อนได้ไหม มานั่งเคี้ยวงงๆเนี่ย
ตามสบาย
บอกว่าแม่เป็นคนชวนมา อะไรเยอะส่วนด้านหลังเนี่ยนี่ส่วนตรงแถวเส้น
เรียกได้ว่า
คือรอยเย็บ แถวหลังกางเกงนะ ต้องขอบอกเลยว่า ตอนว่านี่ตื่นเต้นมาก
ต้องขอบอกเลยครับว่าเพจนี้นี่เอ้ยไม่ใช่ คลิปนี้นี่หิวกันทั้งหิวกันทั้งคลิป
ใช่ครับผมมีท่านออร์แกนเอาไว้ทำร้ายคน เรียกว่าอาวุธชีวภาพทางด้านของกินเลยก็ว่าได้นะ
คล้ายๆนิวนิวเคลียร์ล้างโลก
นิวเคลียร์ล้างกระเพาะ
แบบเอาสไลด์มาขัดอะไรเงี้ย
นิวเคลียร์ล้างกระเพาะมากกว่า แบบเหมือนล้างให้กระเพาะหิว
เอาสไลด์มาขัดกระเพาะ
ไม่มีน้ำมัน
ไม่เป็นไรไม่มีน้ำมันเราก็ขัดได้
สันไลมันล้างน้ำมันไม่ใช่หรอ มันจะล้างกระเพาะได้ขนาดนั้น
เพื่อความสะอาดและเป็นความสุขภาพดี
เป็ดโปนี่สะอาดแล้ว <laughs> ต่อเล่นอย่าทำตามกันนะ
เป็ดโปนี่เอาไว้กินครับ
เฮ้ยเป็ดโปไว้ทำความสะอาด
เอาเหรอ
มันก็เป็ดโปรไง อย่าบอกว่าเป็ดเนี่ยไอ้เอ็กป๊อปคอร์นอะ
โปนี่ เดี๋ยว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 
ไอ้ป๊อปคอร์นเป็ดโอ้ยท้องร้อง <laughs> ท้องอย่าเพิ่งร้อง
เป็ดโอยท้องหรอ
เป็ดโปท้องร้อง เดี๋ยวมันมุกใช่ไหมนะ
นี่ครับ วันนี้กางเกงยีนไม่เสร็จ
ไม่เสร็จแน่แล้ว ตอนนี้เอ่อคลิปได้ประมาณสักสิบเจ็ดนาที เขาบอกเลยว่าสาระแทบไม่ค่อยมี <laughs> ตกลงมันทำอะไรแน่ <laughs> มีอย่างเดียว
มาเดี๋ยวเราจะ
ขนมมาล่อ
มามีสาระนะครับตอนนี้คือขณะวาดรูปให้เอาขนมมานั่งกินด้วย
ขนม แหมเป็นการ
คนอื่นจะได้ไม่มาทำร้ายจิตใจเราก่อน
เป็นการสอนที่ปิกนิกที่ดี ทุกคนอย่าคิดว่า เออ เราเรานี่อิ่มท้องมากเลย <laughs> มีคนส่งขนมมาให้ ไม่ได้อิ่มท้องเลยนะเขาบอกเลยว่าหิวพอๆคนดู <laughs> ไม่ไม่หิวจัดเลยนะจ๊ะคำเตือนเลยนะคลิปเนี้ย คนที่เออยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงหรือไม่ก็ข้าวเช้าอย่าดู <laughs> อย่าดู เรา
เดี๋ยว
นี่คือคำเตือนสำหรับคลิปนี้ถือว่าน่ากลัวมากๆ
เอา
โอ้ยท้องน้ำตาเล็ดแล้วเนี่ย
น่ากลัวมาก
รีบแล้วรีบแล้วจะได้จบคลิป
ทำอย่างกับโลก
น้ำตาเล็ด
ทางนี้แรงเงายังไม่ได้ยังไม่เสร็จสักตัวเลยครับ
ยี่กางเกงรีบ
เอาละอยู่ในช่วงเงียบ
เราเรารีบวาดกางเกงให้เสร็จลูก รู้สึกว่าอยู่กับออร์แกนแล้วเหมือนมันอยู่ข้างๆไวรัส อันตรายจริงๆ
ไวรัส เอกาไอโอ
เหมือนไวรัสมากเลยครับ แบบแพร่เรื่องของกินได้ดีจริงๆ
ไม่ไม่ใช่เรื่องของกินอย่างเดียวครับเรื่องไร้สาระด้วย
ใช่ครับสาระมาก
ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อ ต่อท่านผู้ชมมาก
ไม่ใช่แค่ท่านผู้ชมนะ เราด้วย โคตรเลย
เยี่ยม
หนูนี่ ยกห้ายกห้านิ้วบวกกับอีกลบสิบให้
สิบห้าแล้วบวกลบสิบ นี่ลบห้าเลย
เขาเรียกว่าติดลบห้าก็เข้าว่าลบห้าดาว กางเกงใกล้เสร็จแล้ว
โอ้
ตบมือกันเรารีบตบมือกันเรา เราจะได้รอดชีวิตจาก
ตบหน้าก่อนได้ไหม
อาวุธชีวภาพแล้ว
ตบหน้าก่อน ตบหน้าก่อนได้ไหม
ตบหน้าตบหน้าเราด้วย
ตบหน้าตัวเอง
ตบหน้าเลยอ๋อหายตื่นเต้นแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังไม่หาย
ไม่หายครับ
อืม ทุกคนก็ให้กำลังเชียร์ให้กำลังใจแก่ออร์แกนแล้วก็ถ้าเกิดว่าให้กำลังใจแล้วเผื่อเขาอาจจะมาออกกับเราบ้างก็ได้
บอก
เผื่อจะมีคลิปอีกรอบสองในวันนี้
บอกเลยนะครับว่าครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิต
ใช่ครับ ครั้งแรกในชีวิตเขาเลย
ที่โทรคุยอะไรกับคนอื่น
ใช่นี่ก็เออเป็นครั้งครั้งที่สามที่เราเคยคุยกับคนอื่น
ครั้งที่สามก็ยังสั่นแบบเจ้าเข้าอยู่
ใช่ครับขาสั่นไปทั่วเลยเนี่ย ดูตอนว่ากางเกงนะขาสั่นโห เขาบอกเลยว่าที่ขาสั่นเพราะอะไรเพราะขามัน
ขาแบบสาหร่าย
<laughs> ขามันจ่อมันล้ม <laughs> เลยสั่น
เสร็จแล้วครับ
ไกลแล้วไกลแล้วนี้เรื่องฝีฝีเท้าไอ้ฝีฝีมือ เอ้ยเสร็จแล้ว
โอเคทางนี้ก็จะส่งรูปไปบ้าง
โอ้ ท้องร้องน้ำน้ำตาดูเล่นแล้ว
อย่าร้องไห้นะ
อะไรอะไรไงขอจบคลิปเองเอ้ยยังไม่จบยังไม่จบเออคุณออแกนมีอะไรจะสั่งเสียไหมฮะ
สั่งเสียแล้ว
ไม่ใช่ มีมีอะไรจะแนะนำไหมท่านผู้ชมไหม
อ๋อฝากลูกฝากเมียท่านด้วย ฝากลูกฝากเมียผมด้วยนะครับเดี๋ยวผิดแหละ
มีที่ท่านมีแล้วเหรอเนี่ย
ก็ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้อะไรมาก เดี๋ยว
นอกจากของกินนะ
ก็เอาลองเอาไปปรับใช้กันนะครับ
ไม่ได้มานอกจากของกินกันนะ เอาล่ะเดี๋ยวท้ายคลิปจากไอ้จากเราแล้วเราก็ส่วนเรื่องการสอนนี้สาระก็ถือว่าไม่มีเลยนะ
ลอง
และคำเตือน
สาระเหรอ
คำเตือนคำเตือนก็คือ กรุณาอย่าดูต่อ คนที่แบบว่าดูอ่ะ กินข้าวก่อนแล้วค่อยมาดูนะ กินข้าวก่อนแล้วค่อยมาดู
เดี๋ยวจะทำให้สาระ เราทำให้มีสาระได้นะครับ
กินข้าวก่อนแล้วค่อยมาดูคำเตือนส่วน สาสาระเรื่องนี้ก็มีอยู่นิดนึงก็คือรอยย่นของกางเกงนะก็เท่าที่วาดไปก็เออเสียงตึงๆอย่างเงี้ยอย่าส่งมาสิขอร้องอย่าไม่ใช่ขนมนะ โอ้โอเคครับโชคดี
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เย้ไม่ใช่ขนมโอ้ยท้องร้อง ดูแสบไปทั่วท้องเพื่อคนดูครับ
โอเคครับสาระวันนี้ก็คือ A E I O U นะครับ
ใช่ครับเอ
นั่นมันสระ
นี่ครับกางเกงที่ออแกวาดไอออแกนวาดนะอืมเสร็จเรียบร้อยแรงเงามาซะอืมสวยมากเลยค่ะ เอาล่ะถ้าไงคลิปก็ ขอ จบเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเขียนลายเซ็นแป๊บ <laughs> โอเคอย่าลืมส่งลายเซ็นมาให้ด้วยนะ
โอเค
ถือว่าเป็นผู้ที่เออได้
โว
ได้เห็นมาด้วย
ผู้ที่มี จะบอกนะครับว่าลายเซ็นผมนี่แบบได้รับการนิยมชมชอบมากกว่าภาพวาดอีก
ใช่ครับเยโยคืออลังการมากกว่ากางเกงอีกนะ
ลายเซ็นแม่ง
ยาววืดไอ้ล้อเลย <laughs> เอาล่ะยังไงก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้ายังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์อยากให้สอนอะไรก็บอกมาด้วยนะถ้าอยากให้ออร์แกนออกอีกรอบนึงก็บอกมาได้นะ
สับไข่
แต่หนูจะไม่แต่หนูจะรีบกินข้าวก่อนแล้วค่อยมา เพราะ ออแกท่านออแกนี่เหมือนอาวุธชีวภาพที่เหมือนทำร้ายทางด้านกระเพาะอาหารมากเลย
โอเค
อะไรแล้วไงก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะถ้าอยากจะให้สอนเรื่องอะไร ยังไงก็
อย่าลืมสับตะไคร้นะครับ
ซับตะไคร้โอเคอะอันนี้ซับตะไคร้เลยก็เพื่อออแกนเลยเขาคือคนแรกเลยครับที่มาเป็น
สับตะไคร้
เออ
ที่มากอบกู้เอกราชในคลิปนี้
ใจครับ กับกู้ไม่พอยังทำลายท้องหนูด้วย จะเล่นเป็นโรคกระเพาะแล้วแต่วันเนี้ย
โอเคครับ
อะไร บ๊ายบายค่ะเอาออแกนแล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวว่าลาก่อยไม่ใช่เหรอไม่สุดดี
ลาก่อน
ลาก่อย เออยังไงก็ลาก่อยค่ะบ๊ายบาย
วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
กดเอาบ๊ายบาย
มาราธอน
บ๊ายบายลูกเอาทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่านรักนะจุ๊บจุ๊บ
โอเคตอนแรกนึกว่าตอนแรกนึกว่าเลิกอัดคลิปไปแล้ว
พึ่งไปเปิดเมื่อกี้ <laughs> อ่าบาย
โอเค บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่า สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้เป็นช่วงหลังท้ายคลิปนะ <laughs> ด้วยนี่คือนี่คือลูกขนมที่ออแกนเป็นคนส่งมาให้เพื่อล่อหนูนะ
สั่งท้ายคลิป <laughs>
<laughs> ขอชื่อขนมนี้หน่อยนะว่าชื่ออะไร
เออคือ
ขนมบิคาท้อง
กายกายศาสตร์ครับ
<laughs> กายศาสตร์ค่ะขนมชื่อกายศาสตร์นะเป็นของโปรดของเออเราเหมือนกันชอบกินเหมือนกันตอนเด็กๆแต่เออเนื่องจากว่าไม่มีเงินก็เลยไม่ได้มาก็เลยไม่ซื้อมา
ของเรา
<laughs> พอดียากจน
ก็ พอดีบ้านเราทำขนมขายครับ
โอ้ถึงว่าไม่ขนมเยอะจริงขนมเยอะ
บ้านค่อนข้าง
แต่อย่าส่งมาหนูรู้ว่าพี่ต้องเอาเชื้อรามาแพร่หนูเลย
ไม่ครับ <laughs> ไม่ได้เชื้อราครับลาเลย
<laughs> ลาโอ้ลาเพิ่มเพิ่มอีกอันนึงนะไวรัส
แต่เยอะ เหมือนนะ
ไวรัสแพร่ท้องเลย อะไรไงตอนนี้ก็ขอบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายอีกรอบหนึ่ง
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายครับ
ใครที่หิวก็เออไปขอออแกนได้
มาดูคลิปนี้ได้
<laughs> ไปขอออแกนเลย เขาร้านขนมทำนี่บ้านเขาทำขนมใช่ป่ะไปขอเลย ส่งดีลาขึ้นเนอะ
โอเคครับใครใครที่โทรเข้ามาตอนนี้เราจะเสนอขายชิ้นชิ้นละสองพัน
แบบ จิตโต สองวันแถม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 ของดีให้ด้วยนะแถมลา
เป็น
แถมลาแล้วแหม เอออย่าลืมเอาเบอร์ให้เขาเดี๋ยวเผื่อเขาจะแบบสนใจแล้วติดต่อ
เบอร์เบอร์สี่สิบครับ
เออทุกคนโทรมาได้นะเบอร์สี่สิบเบอร์สี่สิบโทรกันไปหาได้
นั่นมันเบอร์รองเท้า
โอ้ย เออตอนนี้ขอจบเกมไปอย่างเงี้ยโอ้ยท้องหิว
ใครโทรมาได้ก็มหัศจรรย์
หิวท้องหิวข้าวแล้ว บ๊ายบาย
โอเค
อันนี้
สวัสดีครับ
กดรูปขึ้นมาเพื่อทำไรโอ้ยตัวเองนะบ๊ายบาย